โอเค คลิปนี้เรามาดู บุตรบริวาร บุตรบริวารลูกหลาน ของคนวันอาทิตย์เดือนกรกฎาคมค่ะ เป็นยังไงอ่ะ บอกเชื่อฟังไหม วุ่นวายไหม ดื้อไหม สร้างปัญหาอะไรหรือเปล่า มาดูขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะ อืม ตัวนี้คือลูกหลานเนาะ มีความ วิตกกังวล เครียด กินเที่ยวดื่ม ความขัดแย้งอะไรต่างๆ เดี๋ยวขอขยายความด้วยไพ่สามใบค่ะ ขอขยายความหน่อยบุตรบริวารน่ะ ยังไงบ้าง อืม อ่า บุตรบริวาร เกี่ยวกับการศึกษา กำลังศึกษาหาความรู้ หรือบางคนก็อาจจะกำลังทำงานแล้วเนาะ อืม ตัวนี้บางคนก็ยังอยากกินอยากเที่ยวอยากช้อปปิ้งเฮฮาปาร์ตี้ สังสรรค์เดินทางท่องเที่ยว กินเที่ยวดื่ม บางคนก็ยัง ลำบากอะ ลำบาก อดทนต่อสู้ ทำงานเหน็ดเหนื่อย อืม อันนี้คือบุตรบริวาร บางทีก็อาจจะมีความขัดแย้งกันบ้างเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้มากเนาะ อ่า ตามนิสัยของแต่ละคนไป อ่ะ โอเค นี่คือบุตรบริวารของคนวันอาทิตย์ เดือนกรกฎาคมค่ะ